สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
มาพบสองสาวตาบอดเด้อ สาวหนึ่งตาบอด สาวหนึ่งตาดี จูงตาบอดไป
เจ้าเอาขันมานำบ่มื้อนี้
เอามาเรียบร้อย อี มามาพี่น้อง แต่ทราบว่าฝนตกแฮงบัดนี้ เซ็งแล้วก็เลยว่า ไปละน้อยเฮา ไปหากินข้าวเปียกข้างนอกเย็นๆ มีแฮงว่ะ
กินอยู่บ้านก็บ่ได้เด้
อยู่บ้านบ่ได้แล้ว ต้องมา
อยู่บ้านก็บ่แซ่บพี่น้องจ้า
มันยังคือบอกพี่น้องนี่
หนังเปิดไปแล้ว อันนี้ไก่ทอดนะคะ เอามากินกับข้าวต้มพี่น้อง
พ่อสุกเพิ่นบ่มา เพิ่นซ่อมเครื่อง เพิ่นอยู่บ้าน เพิ่นล้างเครื่อง เพิ่นล้างเครื่องตัดหญ้าทำความสะอาด สองแม่ลูกก็ลุยแล้วแหละ
มาเลาะ
มาเลาะ สายเลาะ พาคนตาบอดมากินข้าวเปียกข้างนอก แซ่บว่าซั่น
เปลี่ยนบรรยากาศเลย
น้อยๆ น่ะ แผ่นแฮงใหญ่น้อยนั่นน่ะ
อันไหน
เนี่ยนี่น่ะ ทางของนางนะ
อ๋อ
แฮงใหญ่เลยค่ะ
เขาต่อกันหลายแผ่น
มันตื่นบ้านนอกท่วง บ่เคยเห็น
โซลาร์เซลล์
เขาฮ้องหยังก็
โซลาร์เซลล์หยังวะ
โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ แม่ตูนว่าอันนั่นไฟแสงอากาศ เออ <laughs> ไฟแสง <laughs> ไฟแสงอันหยังก็ แสงแดด แสงตะวัน <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ใกล้อยู่ไกลในประเทศนอกประเทศ มามามา มานั่งร่มอีกจักหน่อย ก็ว่าสิไปทำงาน ฝนมาตกลัดทางก็เลยหยุดแล้วพี่น้องเอ้ย
เพิ่นให้หลายอยู่เนาะ 20 บาทพี่น้องคะ เต็มถ้วย
ถ้วยละ 20 พี่น้อง บ่ก็หลาย
มีตีนไก่ ลูกชิ้นปลา เลือด แล้วก็ลูกชิ้นหมู แล้วก็อิหยังก็แคบหมู ก็มีไข่
ไข่นกกระทาพร้อม ดีอยู่ได้
โอ้ย คือเสียงดีแท้
ขออภัยเด้อพี่น้อง เสียงลูกเสียงหลานฮ้องข้างๆ เจ็บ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 
วันธรรมดาก็มีคนมาเที่ยวอยู่นะ
ขอกินน้ำหน่อยเด้อ
จะคึดมื้อแนวใดดอกพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ฮ้อนฮ้อน แล้วก็พากันมานั่งกินข้าวต้มฮ้อนๆ อีก
ฮ้อนกับฮ้อนใส่กันก็อย่ามันเนาะพี่น้องเนาะ
ข้างทะเล บ่ค่อยมีสามล้อ สามล้อไปไสเบิด
เขาไปทุ่ง เขาไปทุ่งโป่งทอง เฮาก็สามล้อ เฮาก็มี เฮาก็ไปเองเนาะพี่น้อง พาพี่น้องไป มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวเปียกนำแม่ตูนเด้อ ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรก็โจ๊ก
ข้าวต้ม
ข้าวต้มพี่น้องจ้า
ถ้าโจ๊กมันจะ
ปกติเขาจะกินตอนเช้าเนาะ ข้าวต้มเนาะ หากบ่แม่น อันนี้มันก็ตอนแลงแล้ว นี่ก็ 3 โมงเลยพี่น้อง ก็กินได้แหละ จะเป็นหยังเนาะ คนท้องมันแห้งท้องเบาก็มากินอันนี้แหละ ขออภัยหลายเด้อ เสียงรถตู้เพิ่นมาจอดข้างๆ เพิ่นมาเที่ยวกันพี่น้องเอ้ย
มาเที่ยว
ขนาดมันเข้าในกล้องก็ดี ขออภัยหลายๆ
บ่เข้าแล้ว รถกรุงเทพฯ บ่เห็นไปกรุงเทพฯ
แม่น เขาจะไปทุ่งโป่งทองหรือมั้ง
แน่นอน ถ้าใครมาประแสก็จะไปได้สองบ่อนนะคะ ก็คือว่าเรือรบ หม่องที่น้องหลานั่งอยู่เนี่ยนะคะ แล้วก็ทุ่งโป่งทอง ใกล้ๆ นึง มันใกล้กันค่ะพี่น้อง
มาบ่อนที่บ่มีของขายหลายๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย คันไปบ่อนที่ของขายหลายๆ ผัด
เดี๋ยวสิเสียเงินหลายติ
<laughs> ลูกน้องหลาก็เว้าคักอันนี้
คนหลายของหลาย
หันไปทางไหนก็แต่ของขาย หันไปทางไหนของขายบ่ไหวเด้ อันยังก็อันน่องไก่มันนี่ก็ถือกันเลย 20 บาทเนาะ
อกมันบอก
ขาตุ้ย
แซ่บอยู่เด้
20 บาทคือชอบให้ลูกกับหมูมันพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันบ่หวาน ปกติไก่ทอดมันสิหวาน
เจ๊คนนี้ทำกับข้าวอร่อย
แกะปลาพร้อม ปลาที่น้องหลาแกะแล้วพี่น้องจ้า เพิ่นก็ขายของนำแล้วก็นั่งแกะปลานำ ช่วงไหนบ่มีลูกค้าก็ไปนั่งแกะปลา แต่เพิ่นว่าเบิดมื้อก็กว่าสิได้ถุงก็บ่แม่นง่าย ลูกเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่อยู่
งานเสริมนะพี่น้องเนาะ พอได้ตื่มการเก็บห้าเก็บสิบ ก็คือแม่ตูนนี่ละ น้องน้อยเพิ่นบ่หิวหมด ของน้องหลาเจ้าเพิ่นผู้บ่หิวหมด
มึงกินก่อนแม่เนาะ
นี่ เอามาตักอ่ะ
บ่ อิ่มแล้ว
นี่น้องมันนี่
หนูกินก่อน กินก่อนแม่
อันนี้น้องมันนี่ เอามานี่ ข้อยบ่ค่อยถนัดดอกกับอันนี้นะ ตีนมันพี่น้อง แม่ตูนบ่ค่อยถนัดปานใด บ่มักปานใดตีนไก่นะ เอานี่ก็ลูกชิ้น แม่ชอบนะคือเลือด
เลือดมีสองอันหั่นน่ะ
กับไข่นกกระทา
สะออนแต่เพิ่นอันนี้ล่ะ ดุแกะเปลือก แต่แบบสำเร็จก็มีดอกว่า แบบที่เพิ่นปอกเปลือกมาแล้วเรียบร้อย
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าบ่มีงานมีการได้ สองแม่ลูกมันมีอยู่ แต่มื้อนี้ก็คือแม่ตูนว่าแหละ เตรียมเครื่องเตรียมของแล้วสิไปทำงาน เพราะว่าฝนอัดหน้ามาเลย มืดครึ้มเต็ม น้ำไหลดินไหลหญ้าเลย ก็เลยหยุดซะ เซ็งเลยว่าไปๆ ละน้อยเฮา ไปอันนั้น เที่ยวกันสองแม่ลูกเฮาว่า พ่อเธอบ่ไปก็แล้วแต่ พ่อเธอซ่อมเครื่อง เธออยากมาอยู่ พ่อเธอซ่อมเครื่อง ลาวบ่ยากดอกพ่อสุกฮะ
ไปไสก็ไป
ไผอยากไปก็ไป ไผอยากอยู่ก็อยู่ ลาวบ่สนใจดอกแม่งอะนะ
ขอแต่ว่ากินอิ่มนอนหลับ
แม่น
เพราะเพิ่นเฮ็ดงานเมื่อยเนาะ
ขอแต่มีให้มีกินในบ้านแล้ว เรากินแล้วก็นอน ลาวบ่สนใจเพียงดอกนะ พระนำเณรดอกนะ บ่คือคนตาบอดนี่แหละ อันใดเพิ่นก็อยากไป อันใดเพิ่นก็อยากกินปากนะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาอันนั้น กินข้าวต้มข้างนอกหน่อยหนึ่ง ออกมากินข้าวต้มว่าง่ายๆ ซะ <laughs> คิดอยากออกมากินข้าวต้มข้างนอก นั่น อมได้ดูดว่า
ไม่ยังเหมือน เพื่อไอติม
แห้งกระดูกแล้วพี่น้อง มามามา ฝรั่งกับเมีย
เอามาเที่ยว
โอ้ น่ารักสองคน
กินสำรองเองพร้อม เก่งขนาด
เก่ง
เบิดถ้วยพี่น้องจ้า
เก่ง
หนูกินก่อนแม่ไง มันก็เลยหมดก่อน
นั่นพี่น้อง นั่นเมื่อเบิ่งเนาะ ก็มีหยังไรนิดหน่อย ออกมากินข้าวต้มข้างนอก สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณมากๆ ค่ะ ลาก่อน
สวัสดีจ้า